เมื่อวานดูตำรวจสรุปสำนวนกันไหมคะ อะไรอะไรก็ อึกอึกอักอัก ตะกุกตะกัก เลิกเลิกลักลัก งึกงึกงักงัก มันดูแล้วมัน มันเป็นแปลกๆ คนดูก็งึกงึกงักงักไปด้วย ก็สรุปก็คือจะรีบไปละ จะรีบไปส่งสำนวนให้อัยการเดี๋ยวไม่ทัน นั่นมันเพิ่งจะบ่ายโมงบ่ายสองเองนะคะ เขายังไม่ปิดสำนักงานหรอกจะรีบไปไหน สรุปก็คือ เขาตำราโบราณว่า ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดฉันใด เรือตั้งลำเอาถุงดำมาปิดก็ไม่มิดฉันนั้น แม่นบ่ล่ะ เรือตั้งลำ ถุงดำปิด บ่มิดดอก เดี๋ยวจะช็อกทั้งลำ ทำจั่งใด แม่นบ่ล่ะพี่น้องพวกป้องปาย ปิดบ่ได้ดอกนา อย่าหาทำ ให้จื่อจำคำโบราณเพิ่นขานกล่าว แนวเพิ่นเว้าสอนใจว่าอย่าถลำ เฮ็ดหยังไว้ใจของเจ้าขาวหรือดำ อย่าคิดว่าสิปิดคำทำแน่นอน ยามกลางคืนดึกดื่นมืนตาเบิ่ง ดวงอีเกิ่งอยู่เทิงฟ้าตาสลอน ส่องลงมามันก็แจ้งปานแสงนีออน เงาสะท้อนย้อนลงน้ำส่ำแสงไฟ แม่นผู้ใดไผเฮ็ดหยังต่างก็เห็น สิซ่อนเร้นอำพรางได้จั่งใด คนทั้งคนหล่นลงน้ำดำดิ่งไป พวกผู้ชายซุมเจ้าเกาหยังอยู่ จั่งบ่โตนกระโจนไปให้ไววา ซ่อยหมู่เจ้าขึ้นมาตาอดสู คือจั่งแห้งแล้งน้ำใจให้กับหมู่ บ่เหลียวดูหมู่เจ้านี้สิเป็นตาย ไสว่าหมู่สูฮักกันพาปันแบ่ง ฮอดบ่แยงแกล้งถิ้มปาหรือว่าใด อยากสิให้หมู่ฮักแพงถูกแทงตาย ด้วยอาวุธอันตรายหรือใดกัน บ่อิโตนคนหมู่ฮักเลยจักบาท สินวยนาดถิ้มกันลงบ่สงสาร คำว่าหมู่สูถิ้มไว้หม้องใดกัน ปล่อยหมู่นั้นให้ขาดใจได้ต่อหน้า